สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอแนะนำสมุดโน้ตพรีเมียม A ห้า ปกหนัง P U ที่เหมาะมากสำหรับคนทำงานนักเรียน หรือใครที่ชอบจดงานแบบเป็นระเบียบค่ะ สมุดเล่มนี้มาพร้อมกับกระดาษ แปดสิบ แกรม เขียนลื่น ไม่ซึม ไม่ทะลุหลัง แถมยังใช้ได้กับทั้งปากกาหมึกซึม ปากกาเจล ดินสอ หรือปากกาไฮไลท์ก็เอาอยู่ค่ะ ขนาดกำลังดี A ห้า พกพาง่าย ใส่กระเป๋าได้ไม่เกะกะ จะใช้ประชุม จดไอเดีย หรือบันทึกประจำวันก็ตอบโจทย์สุดๆ ที่สำคัญ ปกเป็นหนัง P U เรียบหรู จับแล้วนุ่มมือ ดูพรีเมียมมาก มีให้เลือกถึง สี่ สี คือสีชมพู สีเขียว สีน้ำเงิน และสีดำ เหมาะกับทุกสไตล์เลยค่ะ ถ้าใครกำลังหาสมุดดีๆ ใช้ได้นาน แนะนำเลยค่ะ ใช้เองก็ดี ให้เป็นของขวัญก็เหมาะมาก ราคาจับต้องได้ แต่คุณภาพเกินราคาแน่นอน สนใจสั่งซื้อทักเข้ามาได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ค่ะ